ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนชอบดวง ใครชอบดูดวงมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สามราศีเฮงยืนหนึ่ง อาจารย์คฑา ชี้ดาวอาทิตย์ย้ายมีข่าวดีดวงรับทรัพย์ ดาวอาทิตย์ย้าย 18 ตุลาคม 2568 โคจรเคลื่อนย้ายจากราศีหนึ่งไปยังอีกราศีหนึ่ง ส่งผลกระทบต่อทั้งดวงเมืองและดวงชะตาของแต่ละบุคคล ล่าสุด นักพยากรณ์อย่างอาจารย์คฑาชินบัญชร ได้ออกมาเผยดวงสามราศีเฮงยืนหนึ่งรับอาทิตย์ย้าย ไปดูกันค่ะว่าอาจารย์คฑาจะทำนายถึงดวงของชาวราศีอะไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ สามราศีดวงเฮงยืนหนึ่งได้แก่ 1. ชาวราศีกุม มีเกณฑ์เดินทางไปไกล ได้รับข่าวดี งานต่างประเทศ เกษตร ขนส่ง เลขมงคล เลข 2 7 8 2. ชาวราศีมังกร มีข่าวดีในงาน ได้รับการยอมรับ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน เลขมงคล เลข 5 9 และ 0 และ 3 ชาวราศีพิจิก เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาส หยิบจับอะไรรับทรัพย์แน่นอน เลขมงคลได้แก่ เลข 1 3 และ 6 ค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาดมักจะปรับปรุง ฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายมืดหรือฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจจะแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน อยู่กับบุญกับกรรมของแต่ละคน สุดท้ายนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ